รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
หนูทดลอง Little Explorers
สำหรับการทดลองนี้นะคะ พี่ตั้งชื่อให้ว่าแอปเปิลไม่กลัวอากาศนะคะ เราใส่เสื้อให้มันแล้วทำให้เขาไม่ดำแบบนี้
วันนี้เราจะมาเล่นไอซ์สเก็ตใช่ไหม
ค่ะเคยมีคนลบไหมคะ
มีค่ะ มีทุกวันเลย
ช่วงเด็กฝึกงาน
วันนี้หนูทดลองจะพาน้องๆมาค้นหาความลับสุดมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในผักและผลไม้กันค่ะ โอ้โห กินกล้วยอร่อยเลยนะ สงสัยจะชอบกินกล้วยน่าดู
พี่เพลคะหนูชอบกินกล้วยมากเลยแต่ว่าคือแม่เนี่ยซื้อมาให้หนูเยอะมากจนบ้าเลยแล้วหนูกินไม่ทันน่ะพอจะมีวิธีที่ทำให้กล้วยเนี่ยมันแบบเก็บไปได้นานๆเนี่ย
แน่นอนชาบูชาบูรู้ไหมว่าในผักผลไม้ที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้มันมีเวทมนต์วิเศษด้วยนะ
ฮะมีเวทมนต์อยู่ในกล้วยหนูเลยเหรอ
ใช่แล้วมันมีวิธีการทำให้กล้วยที่เราเห็นเนี่ยมันสุกได้ช้าลงแล้วก็ชนิดอื่นๆก็ทำได้เหมือนกัน
จะมีได้ไงล่ะ
ชาบูก็ต้องลองไปฝึกงานเป็นนักวิทยาศาสตร์การเกษตรดูจะได้รู้วิธีการเหล่านี้อยากไปฝึกไหมล่ะ
จ้าจ้าจ้า
โอเคจะได้เก็บกล้วยได้นานๆใช่ไหมงั้นกินหมดเดี๋ยวพี่พาไป นี่เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาบูนี่คือพี่วันนะคะ เห็นใส่ชุดแบบนี้แน่นอนว่าพี่วันต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ วันนี้ค่ะน้องชาบูเขาอยากมาฝึกงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยค่ะพี่วันค่ะ
ค่ะ
เพราะเขาว่าสงสัยว่าเอ๊ะผักผลไม้เนี่ยมันมีมนต์อะไรซ่อนอยู่ด้วยหรอ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ จะให้มาฝึกงานกับพี่วันนะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ฝากเด็กคนนี้ด้วยนะคะพี่วันค่ะ
ค่ะ
สู้ๆนะ
ตอนนักวิทยาศาสตร์การเกษตร
ทำไมวันนี้น้องชาบูถึงอยากมาเป็นนักวิทยาศาสตร์คะ
เพราะว่าหนูอยากลองทดลองว่าสมมุติถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
คิดว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีไว้ทำอะไรคะ
น่าจะเอาไว้ทดลองเหรอคะ
อ่าใช่คำตอบหนึ่งคือถูกเลยทดลองและวิจัยและช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะอย่างเช่นพี่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะทางการเกษตรก็จะพัฒนาแล้วก็วิจัยเกี่ยวกับพวกผักผลไม้หรือว่าต้นไม้ที่เกี่ยวกับการเกษตรทั้งหมดเนาะชาบูเคยทำการทดลองวิทยาศาสตร์อะไรบ้างไหมคะ
ที่วาปาค่ะก็คือมันจะมีแบบเป็นช่วงๆค่ะเป็นทดลองวิทยาศาสตร์แล้วก็เอาก้อนน้ำแข็งมาก็เทไฟมันก็ฟู่เลย
อ๋อ เป็นภูเขาไฟเลยใช่ไหมคะเป็นนักวิทยาศาสตร์เบื้องต้นมาบ้างแล้ว
ใช่
แสดงว่าวันนี้ต้องทำการทดลองของเราได้แน่นอนนะคะ พร้อมที่จะฝึกงานเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือยังคะ
พร้อมค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะ ก่อนทำการทดลองนะคะ ไปกันเลยค่ะ เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
หนูสงสัยว่าทำไมเราต้องใส่ถุงมือใส่แว่นแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวด้วยล่ะคะ
เพราะการทดลองแต่ละครั้งนะคะ เราจะใช้สารเคมีที่มีอันตรายและไม่มีอันตราย แต่ว่าการทดลองวันนี้ไม่อันตราย ไม่ต้องใส่แว่นตาได้ วันนี้นะคะพี่จะมีการทดลองให้น้องชาบูทดลองถึง 4 การทดลองเลยเนาะ ก่อนที่จะทดลองเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า อุปกรณ์ชิ้นแรกคือเครื่องแก้วที่เรียกว่าบีกเกอร์
บีกเกอร์
ทรงเขาจะคล้ายๆแก้วเห็นไหมคะ
ค่ะ
จะมีปากแหลมแบบนี้เอาไว้เทสารเคมีได้ อันนี้เรียกว่าบีกเกอร์นะคะ อันนี้เรียกว่า
ที่คีบ
ที่คีบ forceps หรือว่าที่คีบปากคีบนั่นเองนะคะ
และอันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้คือแท่งแก้ว แท่งคนสารเวลาเราเทสารเคมีลงไปใช่ไหมคะ เราก็จะผสมกัน ส่วนอันนี้นะคะ เรียกว่าหลอดทดลอง ก็มีหลายขนาดเหมือนกัน อันนี้ขนาดใหญ่สุดที่มีในห้องนี้เลยนะ โอเค อีกอันนึงนะคะ ก็คือจานที่เอาไว้ใส่แอปเปิลอันนี้เขาเรียกว่าจานเพาะเชื้อ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเพาะเชื้อ เราเอามาวางแอปเปิลเฉยๆค่ะ
หนูอยากรู้ว่าทำไมสีมันไม่เหมือนกันนะคะ
อันนี้คือการทดลองของเราเป็นการทดลองที่1นั่นเองที่ตั้งชื่อให้เขาว่าแอปเปิลไม่กลัวอากาศ เรามาดูกันว่าแอปเปิลจะไม่กลัวอากาศยังไงแอปเปิลนะคะ ปกติแล้วในเนื้อแอปเปิลเนี่ยเขาจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า polyphenol oxidase นะคะ เขาจะทำปฏิกิริยากับสารประกอบที่ชื่อว่าฟีนอลนะคะ จะทำปฏิกิริยาได้นั้นต้องอาศัยอากาศเข้ามาช่วยด้วย มีอากาศ มีเอนไซม์ มีฟีนอล 3 อย่างทำให้เขากลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ และอีกอันหนึ่งเขาไม่ดำเพราะอะไร วิธีการทำนะคะ ให้มันขาวแบบนั้นก็คือเราจะใส่น้ำตาล
ตาลกับน้ำ
กับน้ำเปล่า น้ำ1ถ้วยกับน้ำตาล1ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราจะเทอันนี้ลงไป เทน้ำตาลลงไปก่อนนะคะ
ก็คนเหรอคะ
ค่ะ
แค่น้ำตาลกับน้ำเปล่าเนี่ยทำให้แอปเปิลเนี่ยมันไม่ดำเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกับน้ำเปล่า น้ำเกลือกับน้ำเปล่า หรือว่าน้ำมะนาวกับน้ำเปล่า อันนี้ก็จะช่วยได้หมดเลย แต่จะช่วยให้เขาไม่ดำได้แค่ 10-15 นาทีเท่านั้นเอง เนาะ เดี๋ยวลองเอาแอปเปิลที่เราผ่าไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในน้ำตาลที่เราผสมไว้เลย
ลอย
มันจะลอยเรากดลงไปให้จมนิดนึงโอเคเรียบร้อย
กด
นะคะก็จะทำแบบนี้แล้วก็แช่เอาไว้1 ถึง 2 นาทีพอเสร็จแล้วเราก็เอาออกมาซับให้หมาดๆแล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้คุณพ่อคุณแม่กินได้เลยก็จะได้แอปเปิลที่จะมีความขาวไม่ดำแบบนี้นะคะสำหรับการทดลองนี้นะคะพี่ตั้งชื่อให้ว่าแอปเปิลไม่กลัวอากาศนะคะทำไมมันไม่ถึงไม่กลัวอากาศเราใส่เสื้อให้มันแล้วก็คือเราเอาไปจุ่มน้ำหวานแบบนี้เสื้อที่เป็นน้ำเชื่อมนั่นเองนะคะเขาก็จะไม่กลัวอากาศแล้วนะคะ
นี่ค่ะเสื้อ
เป็นไงบ้าง ง่ายไหมคะการทดลองแรก
ง่ายมากเลยค่ะแล้ว
โอ้
เราจะได้ทำอย่างอื่นอีกไหมคะ
การทดลองต่อไปนะคะเราจะทำการทดลองเกี่ยวกับกล้วย
อยากกินอยากกิน
<laughs> ชอบไหมคะกล้วย
ชอบค่ะชอบค่ะ
กล้วยชนิดไหนที่หนูชอบไหนลองเดินไปดูซิ
กล้วยอันนี้ค่ะ
อันนี้เรียกว่ากล้วยอะไรเอ่ยรู้ไหม
กล้วยไม่สุกกล้วยไม่สุก
<laughs> กล้วยไม่สุก
ก
เขามีชื่อว่ากล้วยหอม
ล้วยหอม
เนาะ จะเห็นว่าเขามีหลายสีเลยเห็นไหมคะอันนี้ยังเป็นสีอะไรอยู่
ค่ะ เขียว
อันนี้สี
เหลือง
ออกเหลืองแล้วอันนี้แหละอะไร
เน่า
หวายสีเหลืองออกเน่าไปเลยนะคะเราจะเข้าการทดลองที่2กันการทดลองที่2พี่ให้ชื่อว่ากล้วยใส่เกราะวิเศษเนาะ
ใส่กรอบพิเศษหมายถึงอะไรเหรอคะ
เกราะวิเศษในวันนี้นะคะก็คือถุงพลาสติกชนิดพิเศษก็คือถุง Active อันนี้เรียกว่าถุง Active นะคะเวลาเอามาใส่กล้วยเนี่ยเขาจะทำให้สุกช้าลงให้เปรียบเทียบอย่างนี้อันนี้เห็นกล้วยสุกเยอะไหมอันนี้ตั้งไว้แค่ 2วันเองนะจะเน่าแล้วเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้อยู่ในถุงแบบนี้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตมานะคะได้กล้วยที่มีสีเขียวเนาะเราจะไม่อยากให้เขาสุกเกินเราจะใส่ถุงแบบนี้
เยอะเกิน ถุงแอคทีฟ
Active ถุง Active นะคะเขาจะช่วยดูดซับนะคะก๊าซเอทิลีนที่กล้วยผลิตออกมา
ดูดซับดูดซับดูดซับ
ถ้าเขาอยู่ข้างนอกแบบนี้เขาจะไม่ดูดซับก๊าซเอทิลีนนะคะจะผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็จะทำให้เขาสุกขึ้นมาเรื่อยๆเพราะไม่มีตัวดูดซับสารก๊าซเอทิลีนเนาะ อันนี้คือกล้วยหอมที่บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกปกติที่ไม่ใช่ Active นะคะจะเห็นว่าอยู่ในถุง Active ยังเป็นสีอะไร
เขียว
แต่ถ้าอยู่ในถุงธรรมดาเป็นสีอะไร
สด
แต่ถ้าไม่ใส่ถุงเลย
เน่า
วายเพราะฉะนั้นนะคะมันเป็นวิธีหนึ่งที่เอาไว้ช่วยเกษตรกรในการขนส่งนะคะเอากล้วยไปขายให้ถึงมือลูกค้าที่แบบว่าได้รับแล้วยังสดใหม่อยู่เนาะเขาจะยืดระยะเวลาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะรู้ไหมถ้าพี่นะคะให้น้องชาบูเลือกถุงว่าจะเอากล้วยใส่ถุงไหนดีน้องชาบูจะเลือกแบบไหนดีคะ แบบนี้เรียกว่าถุง
Active
Active เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าห้างเนาะในห้างเนี่ยส่วนมากจะใช้ถุง Active นะคะในการบรรจุกล้วยเอาไว้นะคะยืดอายุการสุกของมันนั่นเองเนาะสองการทดลองแรกนะคะเราทำเกี่ยวกับการทดลองผลไม้เนาะเดี๋ยวการทดลองอีก2อันที่เหลือจะเป็นผักเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราใช้ผักอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พักกันแป๊บเดียวค่ะแล้วกลับมาสนุกกับการทดลองผักพิเศษกันต่อ
ถ้าเรายิ่งทิ้งไว้นานเนาะเขาก็ยิ่งมีฟองอากาศเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เรามองไม่เห็นนั่นเองที่เรียกว่าก๊าซออกซิเจน
หนูทดลอง Little Explorers